โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Mobile ทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการมุด วี พี เอ็น นะครับ ไปดาวน์โหลด FIFA Mobile นะครับ เวอร์ชันเบต้านะครับ ที่กำลังเปิดให้ทดลองเล่นนะครับ ตอนนี้ก็มีบางประเทศนะครับที่สามารถดาวน์โหลดและเล่นได้เลยนะครับ ก็มีอีกหลายประเทศนะครับที่ยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้โดยตรงนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่ Play Store นะครับผม แล้วค้นหาคำว่า วี พี เอ็น นะครับ ใช้ วี พี เอ็น ตัวไหนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมแนะนำเป็น วี พี เอ็น ตัวนี้นะครับ แคนาดานะครับ วี พี เอ็น แคนาดานะ โอเคนะครับ ก็สำหรับผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเค ทำการเปิดเข้ามานะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ก็กดกากบาททิ้งนะครับ แล้วก็มาถึงหน้านี้นะครับ ให้เลือก อ่า ประเทศนะครับที่จะทำการต่อนะครับ ผมแนะนำเป็นที่มันมีคำว่าโปรนะครับ ประเทศไหนก็ได้ที่มันมีคำว่าโปรนะครับ มันจะมีสัญญาณที่ที่แรงกว่าเนาะ ก็ผมแนะนำนะครับเป็นตัวนี้นะ ผมแนะนำกดเข้าไปเลย แล้วก็กดตัวแรกเลยนะครับ ก็แลกกับการดูโฆษณานะครับ เพื่อให้ได้มีสัญญาณที่แรงกว่า โอเค กดเลย แล้วก็รอดูโฆษณาจนจบนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลย โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดตัว X ทิ้งไปเลยนะฮะ แล้วก็ทำการกดเชื่อมต่อนะฮะโอเค ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทำการเช็คดูนะครับว่า วี พี เอ็น ขึ้นไหมนะครับ ตรงหัวมุมนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็กลับมาที่ Play Store นะครับ ค้นหาคำว่า FIFA Mobile นะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรง FIFA นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหานะครับ ดูแอปทั้งหมดนะครับของ อี เอ นะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็เจอแล้วครับตัวนี้นะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สำหรับผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็รอโหลดจนเสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในเกม ก็ก่อนจะเล่นเกมเราต้องเปิด วี พี เอ็น เหมือนเดิมนะครับ เราต้องเชื่อม วี พี เอ็น เท่านั้นนะครับ ถึงจะเล่นได้นะ อืม โอเค ผมเชื่อมแล้วเข้าเลย โอเคนะครับ หน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นหน้าตาตลาดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ โอเคนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นแล้วก็เมนูต่างๆในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย